จังหวัดกาญจนบุรีประชุมเตรียมความพร้อมแก้ไขปัญหาจราจรรองรับการจราจรจากการใช้มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรี เอ็ม แปดสิบเอ็ด ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมเอราวัณชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม เพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองรับการเปิดใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี เอ็ม แปดสิบเอ็ด พร้อมด้วยคณะกรรมการแก้ไขปัญหาจราจรรองรับการใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมประชุม ด้วยในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน เป็นช่วงที่ประชาชนใช้รถใช้ถนน ซึ่งการเปิดใช้งานเส้นทางมอเตอร์เวย์สายดังกล่าวคาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวใช้เส้นทางเพื่อการเดินทางกลับภูมิลำเนา และท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างหนาแน่น มากกว่าปกติกว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการจราจรในพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณทางแยกสำคัญและแหล่งท่องเที่ยวภายในจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีเรื่องพิจารณาร่วมกันจำนวนสองเรื่องได้แก่ เรื่องเส้นทางเลี่ยงเพื่อระบายรถยนต์ลงจากทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์บางใหญ่ กาญจนบุรี เอ็ม แปดสิบเอ็ด ที่มุ่งหน้ามายังสี่แยกวังสารพีและจุดติดตั้งป้ายบอกทาง พร้อมทั้งได้ร่วมกันหารือมาตรการต่างๆ เพื่อรองรับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเช่น จัดการจราจรในจุดวิกฤต เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดการจราจรในจุดที่คาดว่าจะมีการจราจรหนาแน่นเช่น บริเวณทางออกมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด และเส้นทางเชื่อมต่อสู่แหล่งท่องเที่ยว การเพิ่มจุดบริการประชาชนตั้งจุดบริการนักเดินทางเช่น บริการน้ำดื่ม ห้องสุขาและจุดตรวจสอบสภาพรถ รวมถึงการประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยง แนะนำเส้นทางเลือก เพื่อกระจายการจราจรและลดการจราจรติดขัด พร้อมทั้งเน้นย้ำความปลอดภัย เตรียมแผนลดอุบัติเหตุด้วยมาตรการควบคุมความเร็ว และตรวจสอบจุดเสี่ยง ทั้งนี้นายรณภพเวียงสิมมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่าย เตรียมบูรณาการทำงานร่วมกันเพื่อให้ประชาชน สามารถเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ได้อย่างสะดวกปลอดภัยราบรื่น และมีความสุขในช่วงเทศกาล โดยจะมีการติดตามสถานการณ์และปรับมาตรการอย่างต่อเนื่อง พร้อมย้ำถึงความสำคัญของเส้นทางมอเตอร์เวย์ สายบางใหญ่กาญจนบุรี ที่จะช่วยส่งเสริมการเดินทางและการขนส่งในระยะยาว พร้อมทั้งให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจเส้นทาง การติดป้ายบอกทาง การติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการสัญจรให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนในเวลากลางคืน อีกทั้งประชาสัมพันธ์เส้นทางดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกที่สุดต่อไป